ด่วนอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงฝนชุดใหญ่เตรียมปะทะ สิบถึงยี่สิบสอง สิงหาคมมาแน่ ทุกภาคเตรียมรับน้ำพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วิริพรลูกยาชัยทาง Facebook วันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคมในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามฝนชุดใหญ่ที่จะเริ่มเข้ามานะครับ โดยคาดการณ์ว่า อีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ที่ฝนจะเริ่มเข้ามาแล้ว เนื่องจากแนวร่องมรสุมจะค่อยๆขยับลงมา และบวกกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะเพิ่มกำลังแรงขึ้นนะครับทำให้มีฝนฟ้าคะนอง และจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ แนวโน้มฝนยาวเลยนะครับ ตั้งแต่ในวันที่ สิบ สิงหาคม จนถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม ส่วนในช่วงนี้ก็มีฝนตกเข้ามาได้บ้างในวันนี้ เก้า สิงหาคม ในด้านของฝนที่ตกก็ต้องเฝ้าระวัง ลมกระโชกแรงที่จะมาพร้อมกับฝนนะครับ เพราะก่อนหน้านี้หลายพื้นที่ก็รอคอยฟ้ารอคอยฝน เมฆมืดเข้ามาบ้างนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็มืดไหลผ่าน ไม่รู้ว่าไหลไปตกที่ไหน แต่บางทีก็ตกจริงนะครับ แต่ตกปริมาณไม่ได้ ตกแค่ปอกปอกแป๊กแป๊ก ตกแค่รินนินไปปรอย บางครั้งตกหนักแต่ไม่นาน บางครั้งตกนานแต่ไม่หนัก ลักษณะของฝนจะเป็นเช่นนี้เรื่อยมา ตั้งแต่ช่วงเข้าหน้าฝนมาเลยนะครับ ในหลายพื้นที่เลย แอดมินได้ยินข่าวในด้านของฝนที่ตกน้อยอย่างนี้ ก็ใจหายใจคว่ำไปเลยนะครับ เพราะไม่ใช่แค่พื้นที่เดียว ในหลายพื้นที่ของประเทศไทย ยังรอน้ำในการทำเกษตรกรรมนะครับ บางพื้นที่ห้วยหนองคลองบึง น้ำก็ยังไม่เต็มเลย นับประสาอะไรกับห้วยหนองคลองบึง บางพื้นที่ในสระ สระที่คอยกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในหน้าแล้ง ก็ยังไม่มีน้ำในการทำเกษตรกรรมเลยนะครับ ลักษณะของฝนที่ตกก็เป็นอย่างเช่นที่แอดมินได้ไล่เลียงไปนะครับว่า ฝนตกหนัก ตกหนักจริงแต่ก็ไม่นาน ตกแค่หนึ่งนาทีสองนาทีไม่เกินสามนาทีนะครับ แต่บางทีก็ตกนานนะครับ แต่ก็มีเข้ามานานๆครั้งจะมาทีนะครับ ได้ยี่สิบนาทีบ้างสามสิบนาทีบ้าง แต่ก็นานมากเลยนะครับ ประมาณเดือนละครั้ง ในด้านของเดือนละครั้งที่ตก หลังจากนั้นฝนก็ไม่ตกต่อเนื่อง ฝนก็ตกห่างไปนะครับ ตกมาบ้าง แต่ก็พอได้เปียก ก็พอได้ชุ่ม บางพื้นที่ก็ปอกปอกแป๊กแป๊ก พอได้เย็น พอแดดออก ฝนก็เริ่มเหือดหาย บวกกับในช่วงนี้ ในตอนกลางวัน บางพื้นที่ก็มีลมแรงเข้ามา ลมเข้ามา พัดพาความชื้นไป แป๊บเดียวแดดแรง ในด้านของน้ำจากฝนที่ตกก็เริ่มเหือดแห้งไป สรุปแล้วในปีนี้ก็ยังไม่พอมีน้ำในการทำเกษตรกรรมเลย เป็นเช่นนี้เรื่อยไปนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่บ้านของแอดมินเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าฝนที่ตกลงมาไม่พอได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมจริงๆ น่าหดหู่ใจเสียเหลือเกินนะครับในปีนี้ก็เป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับ ก็ไม่ถือว่าแล้งนะครับ แต่ก็ไม่พอได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรม ต้นข้าวที่คอยเจริญเติบโต ก็ไม่โตนะครับ รอน้ำในการชโลมต้นข้าวให้เจริญเติบโต ต้นข้าวสวยงามนะครับที แต่ไม่พอได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรม ก็โตไม่ได้ ยังรอน้ำในการหว่านปุ๋ยทำเกษตรกรรมอยู่ในช่วงนี้ แอดมินเชื่อว่าหลายพื้นที่ก็เป็นเช่นนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่ ขอให้ได้รับฝนโดยเร็วนะครับ ในปีนี้ คาดการณ์นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาคมเป็นต้นไป ฝนจะยิงยาวเลยนะครับ คราวนี้ ก็เป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่ สำหรับพื้นที่ไหนที่ยังรอฝนอยู่ ก็จะมีแค่ในบางพื้นที่บางจังหวัด บริเวณภาคเหนืออีสานทางตอนบน ที่พอได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรม บางพื้นที่ก็ตกมากก็เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก น้ำเต็มห้วยหนองคลองบึง ก็เป็นบางจุดบางพื้นที่เช่นกันนะครับ ส่วนฝั่งล่างๆหลายพื้นที่เลยยังรอน้ำ ก็เป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับ บางพื้นที่ก็บ่นว่าแล้งว่าแล้งปีนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เพราะฝนตกไม่สม่ำเสมอ บางพื้นที่ตกน้อย บางพื้นที่ตกมาก บางพื้นที่ก็ไม่ตกเลย ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดนมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝนกันนะครับ ในวันนี้ เก้า สิงหาคมจะเริ่มจากเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกา ตาพระยา สี่จุดหก มิลลิเมตร โนนดินแดง สองจุดหนึ่ง สระแก้ว ศูนย์จุดหก คลองตะกลาว หนึ่งจุดห้า สอยดาว สองจุดสี่ ระยอง สาม แกลง ห้าจุดเจ็ด จันทบุรี สี่จุดหนึ่ง ตราด สี่ ตรัง สองจุดหก บ้านคีรีวงศ์ ห้าจุดสี่ สิบห้านาฬิกา เก้า สิงหาคม มีฝนบางพื้นที่ ปัว สามจุดสาม งาว สามจุดแปด เชียงใหม่ หนึ่ง เชียงราย สองจุดห้า อุ้มผาง สอง ทองผาภูมิ หนึ่งจุดแปด สระแก้ว สองจุดหก คอนบุรี หนึ่งจุดเก้า นางรอง จุดห้า เนินดินแดง สองจุดหนึ่ง สุรินทร์ สามจุดสี่ คูขัน หกจุดสาม กันทรลักษ์ สาม เดชอุดม สาม ศรีสะเกษ หนึ่งจุดห้า อุบลราชธานี หนึ่งจุดสี่ อำนาจเจริญ หนึ่งจุดสอง หาดใหญ่ สี่จุดห้า ยะลา หกจุดเจ็ด นราธิวาส สองจุดเจ็ด บ้านท่า สามจุดแปด สกลนคร สาม นาว่า สี่ ท่าแขก สาม บ้านท่า สี่จุดหนึ่ง งาว สามจุดสาม สอง สามจุดหก แพร่ สองจุดแปด บ้านโอย สอง เทศบาลเมืองน่าน สาม ปัว สองจุดหก พะเยา หนึ่งจุดแปด พาน สองจุดแปด เชียงดาว สามจุดสี่ และเชียงราย หนึ่งจุดแปด ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ เก้าถึงสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ตาก และน่าน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ส่วนมากนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละสี่สิบ ส่วนมากกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอการติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ